กะหล่ำปลีกะหล่ำปลี นี่ก็กะหล่ำปลี แต่เอ๊ะ ลูกสุดท้ายนี้ไม่ค่อยคุ้นกันใช่ไหมคะ เจ้ากะหล่ำปลีตัวนี้นะคะ เรียกว่ากะหล่ำปลีซาวอยค่ะ โดยชื่อซาวอยนั้นนะคะ ตั้งตามชื่อถิ่นกำเนิด นั่นคือภูมิภาคซาวอยของประเทศฝรั่งเศส อยู่ทางทิศตะวันตกของเทือกเขาเอลป์ตามแนวชายแดนอิตาลีและสวิตเซอร์แลนด์ โดยกะหล่ำปลีซาวอยนะคะ จะมีลักษณะทรงกลมหลวมๆ ใบด้านนอกเป็นคลื่น หยิกย่นมีสีเขียว แต่ใบข้างในจะมีสีเหลืองอ่อน แน่นและกรอบ รสชาติคล้ายกับกะหล่ำปลีทั่วไปที่เราคุ้นเคย แต่จะมีรสอ่อนหวานและกรอบกว่าเล็กน้อยค่ะ กะหล่ำปลีซาวอยจัดเป็นพืชที่มีเส้นใยอาหารสูงมาก เมื่อทานแล้วจึงดีต่อระบบขับถ่าย ทั้งยังอุดมไปด้วยสารอาหารนานาชนิดอีกด้วยค่ะ สามารถทำอาหารได้หลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นผัด ต้ม ตุ๋น หรือทานสดเป็นสลัดก็อร่อย สั่งออนไลน์กับเราได้เลยง่ายๆ ไม่ต้องบินไกล เรานำเข้ามาให้แล้ว สั่งเลย